อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวี มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อม
ใต้ฐานท่าน
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนา ก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร
โอเค โอเค เฮ้ย คนนี้เศร้าเถอะ เฮ้ย คนนี้เศร้า จ้า แล้วคือเจ๊หมวย เจ๊หมวยไปกาดเชียร์ร้ายเลย เอา <laughs> โอเค เอาหมวยตั้งจะส้วมไปเขียแล้ว โอเค โอเคครับ